สวัสดีค่ะ น้ำ รพีภัทรรับบทชายหนุ่มคุณสมบัติพร้อมแบบที่สาวๆหมายปอง ในละครบุษบาท่าเรือค่ะ
น้ำ รพีภัทรหล่อรวยเนียบมาเลยในละครบุษบาท่าเรือกับตันเรือหนุ่มหล่อคนนี้แหละค่ะสาวๆพากันหมายปองน่าดูจะไม่ให้จับจ้องยังไงไหวล่ะคะหนุ่มโปรไฟล์ดีฐานะเลิศจะเจอเขาที่ท่าเรือบ้างล่ะตลาดปลาบ้างล่ะเหล่าแม่ค้าสาวน้อยสาวใหญ่ละชอบชอบและที่นี่เขาจะได้พบกับนางเอกสาวน้อยสู้ชีวิตทุกรูปแบบค่ะแค่เปิดตัวฉากแรกก็มีเหตุให้น้ำประทับใจไม่รู้ลืมซะแล้ว
เรื่องนี้เป็นกัปตันทิวครับ ก็ด้วยความที่เป็นหนุ่มเจ้าสำราญใช้เงินมือเติบ ก็เลยคิดว่า เอ่อเงินเดือนที่ปกติได้อยู่จากการรับราชการเนี่ยน่าจะไม่พอ ก็เลยออกมา เอ่อทำงานในบริษัทเดินเรือของเอกชน มาอยู่อยู่ท่าเรือเจอคนในชุมชนท่าเรือ โดยเฉพาะเจอกับฉายชบาเนี่ยเจอทีไรเราจะมีเรื่องให้แบบว่า เจ็บตัวอย่างฉายชบาในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะสอนเราด้วยว่าถึงแม้เราจะเกิดในสิ่งแวดล้อมที่มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยนัก แต่เราก็สามารถที่จะผลักดันตัวเองไปในทางที่ดีได้
บุษบาท่าเรือเตรียมลงจอให้ชมทางหน้าจอเจ็ดสีวันพุธที่สิบแปดมีนาคมนี้นะคะ